เอ๊มายืนอยู่หน้าเจ้าแม่โสระพีนะครับ
คุณตาชาญมา
ก็เลยเห็น
ตลาดไม้บ้านลุงพล
คุณตาชาญ
หน้า
ตาชาญขี่มอเตอร์ไซค์มาเอ๊ะมาอะไรนะครับ
มามากินตำมะละกอแล้วมา
อ่าสงสัยตาชาญจะไปกินตำมะละกอกับป้าคำใสนี่แหละครับ
เชิญเร็วตำมะละกอหน่อย
ตามป้าคำใสไป
อ่า
คุณติดตามมาแวะ
รับโต๊ะปีใหม่ขนาดเลยวะ
มี
อันนี้นะคุณน้องนะ
<laughs>
ลูกพี่ลูกน้อง
วันนี้ มาเจอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณ คุณตาชาญ
เดี๋ยว
คุณตาครับ
ป้าคำใสนะเป็นป้าของสายชาน
ต้นต้นกันน่ะเขาทำบุญช่วยพญานาคใช่ไหมป้าสาย
ฮะ
ครับ
ต้นบุญต้นกันน่ะเขา
ต้น
จ้า
เขาร่วมทำบุญใช่ไหม
กันอ๋อต้นกัน
ทำบุญสร้างพญานาคนี่แหละ
ได้
ใช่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 
ไม่ใช่นะ
อืม
ตาจะมาทำบุญแล้วก็จะจะไปขอติดเกต
อ๋อคุณตาจะมาทำบุญ
พูดผิดบอก
พญานาคด้วย
โอ้ครับดี้มากเลยครับ
โอ สุดยอดเลยสุดยอดเลยได้ร่วม
ติดเกล็ด
นั่น
บุญ
พญานาค
ทำไมหน้าเหมือนพ่อเลยน่ะ
โอ้
ไหนไหน
คุณน้องครับ
ไหน
อันนี้น่ะ
หน้าเหมือนกันเลยดิ
อันนี้น่ะเขาเขาจะเอาไปทอดที่วัดไหนก็ไม่รู้นี่ตรงนี้น่ะ
ไม่ไม่ไม่เจ้ามายืนดิ เจ้ามายืนมึงดู ไม่
เอาใส่ใส่แว่นเหมือนกัน
เจ้ามายืน
ใส่แว่นดิ
เอาดู
อ๋อ
อ้าว
เหมือนกันไหมน่ะ
แฝดหรือไงอ้าว
โอ้
เหมือนกันไหม
คู่แฝดคุณตาชาญนะครับ
คู่แฝดเลยนี่
แฝดตาชาญ
โอ้ยพ่อเบิ่งได้พ่อรอแบบนี้แหละนี่
มาจากไหนครับนี่ อ๋อมาทำร้านให้แม่พิมพ์โอ้ช่าง
ทำร้านแต่ว่า
ปีใหม่ไม่เก็บพญานาคเนาะ
ใส่แว่นเหมือนกัน
โอ้ครับเป็นช่างที่มาทำร้านให้แม่พิมพ์
กับตาชาญ อ๋อตาชาญจะมา
คุณตาชาญมาทำบุญ
มาทำเกต นะครับจะมาทำเกต
แล้วก็จะมาติดเกล็ดพญานาคนะครับ
ติดเกตพญานาคร่วม องค์ปู่ปาริจิตนะครับ
อืม คุณตาชาญจะมาทำบุญอยู่หน้า โดมเจ้าแม่โสระพีเนี่ยครับ
อ๋อนี่นี่ต้น
ที่กันเนี่ยครับ
ต้นกันต้นนี้นะครับเพราะว่าคุณตา คุณตาทำ
ทำบุญอีกเท่าไหร่ โอ้สี่สิบแปดบาท
จะทำสี่สิบแปดบาท
เอาแล้วบอกบอกอะไรแล้ว
คุณตาจะทำบุญสี่สิบแปดบาท
สี่สิบแปดบาทเอความหมายต้องมีความหมายแน่ๆเลยสิ
ต้องมีความหมายเนาะ
<laughs> ต้องมีความหมาย
คุณตาครับ ทำไมต้องเป็นสี่สิบแปดบาทครับ
ผมอยาก ผมอยากจะทำสี่สิบแปดผมก็ทำสี่สิบแปด
ก็แสดงว่า
บอกแสดงว่าต้องเป็นตัวดี
เลขเลขมงคลเลขมงคล ครับ
สาธุด้วยครับคุณตาครับ
อ่าเลขมงคล ครับ โชคดีนะครับได้มาเจอคุณตาชาญ
สี่แปดนะครับสี่แปด
อ่าวันนี้เลย
ไม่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 ใช่หัวไม่ใช่อะไร
<laughs> คุณตาบอกไม่ใช่
คุณตาบอกไม่ใช่หวยนะครับ
คุณตาไม่บอกแต่มันก็คงไปหมดแล้ว
อันนี้คุณตา
อ่า
ล่ะ
คุณตาอยากทำเท่านี้นะครับ
ครับ
มีเลขไหมในไม้
ก็ความหมายนะครับมีความหมาย
ไม่มีนะ
ครับ
กับคุณตานะครับ อืม
สี่แปดนะครับ
อืม เป็นต้นเงินนะครับ เป็น ถ้าเป็นบุญผะเหวดเขาเรียกว่าต้นกันเนาะ <laughs> ครับ
สาธุครับ
สาธุกับคุณตาชาญครับ ครับ
วันนี้